เรื่องหลอนที่บ่อน้ำพุร้อน เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนฉันไปเที่ยวน้ำพุร้อนกับครอบครัว ตอนอยู่มหนึ่ง ที่เที่ยวสวยจังเลย วิวสวยมาก มองเห็นภูเขา ตื่นตาจริง ๆ ที่พักนี้ดูเก่าแก่หน้าต่างก็ติดวิว ดูงดงาม เหนื่อยจัง แต่ห้องดูสวยกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย กว่าจะกินข้าวเย็น เราไปแช่น้ำพุร้อนกันไหม แม่ถาม ไปสิคะ ต้องเตรียมของกันก่อนนะ พ่อไม่ไปหรือคะ ยังไม่ไปหรอก พ่อปวดหลังนะ งั้นพ่อก็นอนพักไปก่อนนะคะ น้องสาว ฉันตื่นเต้นมาก วิ่งไปตามทางเดินจนเสียงดัง รีบตามมาสิคะ ฉันและแม่ได้แต่เดินตามน้องไป น้องฉันวิ่งไปถึงห้องเปลี่ยนเสื้อ แล้วกลับเดินออกมาหน้าเศร้า มีคนอื่นอยู่ด้วย หนูอายค่ะ แม่ พี่ รีบๆมาค่ะ ฉันและแม่หัวเราะน้องที่ขี้อาย ในห้องมีกี่คนหรือ ฉันถามน้อง หนูได้ยินแต่เสียงยังไม่เห็นคนค่ะ พอเปิดประตูเข้าไป เอ้า ในห้องมืดมาก สงสัยคนไปแช่น้ำกันหมดแล้ว แม่จึงเปิดสวิตช์ไฟ แต่ไฟดับไป แล้วมีเสียงคนบอกว่าทำอะไรแบบนั้น แม่และฉันรีบขอโทษทันที สงสัยปิดสวิตช์ไฟรบกวน แต่ก็ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ มีแค่เสียงดังจากข้างนอกที่เป็นห้องแช่น้ำร้อน ฉันและแม่จึงออกไปที่ห้องแช่น้ำร้อน พร้อมทั้งพูดขอโทษที่รบกวนเมื่อกี้ พอเปิดห้องมา กลับไม่มีใครอยู่ในห้องแช่น้ำร้อนเลย เอ๊ะ แปลกจัง เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงคนดังตั้งหลายคนอยู่แท้ๆ หรือว่า ใช่แน่ ๆ เลย ว้ายกรีดฉัน แม่และน้องรีบเผ่นออกมาจากห้องแช่น้ำร้อนนั้นทันที น้ำก็ไม่ได้อาบเลย พอมานึกดูอีกทีที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเองก็ไม่มีของของคนอื่นนอกจากเรา ห้องน้ำพุร้อนเองก็ไม่มีพื้นที่ติดกับห้องอะไรเลย แล้วมันคือเสียงอะไร ฉัน น้อง และแม่เราได้ยินพร้อมกันทั้งสามคน แน่นอนไม่ได้หูฝาด หรือว่าที่บ่อน้ำพุร้อนนี้จะมีเรื่องอะไรซ่อนอยู่แน่ ๆ สรุปเรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กหญิงมหนึ่งไปเที่ยวน้ำพุร้อนกับครอบครัว ที่พักสวยงามแต่เก่าแก่ เมื่อถึงเวลาก่อนแช่น้ำพุร้อน เหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า น้องสาวได้ยินเสียงคนปริศนาแต่ไม่เห็นใคร เมื่อเปิดประตูห้องพบว่าไฟดับ มืดสนิทและมีเสียงถามว่าทำอะไรแบบนั้น พอไปตรวจสอบห้องแช่น้ำร้อนกลับไม่มีใครอยู่เลย แม้จะเคยได้ยินเสียงดังเหมือนมีคนจำนวนมาก สุดท้ายทั้งสามคนตัดสินใจหนีออกมา โดยไม่กล้าอาบน้ำอีก เหตุการณ์นี้กลายเป็นความทรงจำชวนขนลุกที่ทั้งครอบครัวไม่สามารถอธิบายได้ หลังจากฟังเรื่องราวจบแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง หนึ่ง ฉันก็เคยได้ยินเสียงแปลกๆ ตอนอาบน้ำ สอง ฉันก็เคยเจอผีตอนอาบน้ำจังๆ เลยล่ะ อย่าลืมแวะมาแสดงความเห็นกัน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ